วันนี้เข้าสู่เก๋าหลังเกม ศึกศักดิ์ศรีระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะครับเรามาดูกันว่ายุทธวิธีในที่โอมรูเบนอมรินใช้ในการ เรียกว่าปราบอาร์เน่สล็อตดีกว่านะว่าเขาวิธีการจัดการยังไงรวมถึงตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติสล็อตเนี่ยเสียความมั่นใจเพื่อเสมอแมนยูเนี่ย
อืม ครับ
มันจะมีวิธีการยกระดับกลับมาเพื่อจะชนะแล้วก็คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไงในเก๋าหลังเกม False Nine อ่ะมาครับกายสวัสดีครับสวัสดีครับแหมวันนี้มาแบบสิกสดซิงซิงเด็กผีใช่ไหมเนี่ยเราเนี่ย
สวัสดีครับ ใช่ครับเด็กผีแน่นอนครับ
งั้นมาพูดถึงศึกแดงเดือดที่ผ่านมานิดนึงไหมกาย
ครับผม
คือ นัดที่เจอกันล่าสุดเนี่ย เสมอกัน2-2
อืม
เรียกว่ามันมากนะเพราะว่าเป็นแมตช์ที่เรียกว่าคือก่อนหน้านี้
มันมากโห
line up ทั้ง2ทีมเปิดมาเอาเริ่มจากลิเวอร์พูลก่อนลิเวอร์พูลเนี่ย มีแค่ โซบอสไลน์ที่ลงไม่ได้นอกนั้น full team
อ่า อ่า
แล้วแมนยูเป็นไง
แมนยูก็จัดทัพ11ก็คือชุดเต็มนะครับชุดเต็มแต่ชอบวันนี้ชอบการจัดตัวของโอเวอริมมากเพราะว่าตัดคู่กลางเป็น ไมนูกับอูกาเต้สองตัว
อ๋อซึ่งปกติคือไม่ใช่อูกาเต้กับไมนูเป็นคาเซมิโร่กับเอริกสันที่ใช้นัดก่อนๆซึ่งก็เห็นอยู่ว่าน้าทั้งสองคนนี้คือแบบไล่ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ โอ้ ใช่ครับ คือ อีริกเซนกับคาซิโร่ต้องบอกก่อนว่าแกแบบพลังงานไม่มีไล่ไม่ได้ แล้วก็ไม่มี
อืม
skill ในการ tackle อัตราการ
อืม
tackle stat มันจะน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดก็ถือว่าจัดตัวได้ประทับใจอยู่ครับ
พอจัดตัวปุ๊บเนี่ยมันก็มีข่าวหนาหูเหมือนกันนะว่ามันจะเล่นไม่ได้เพราะว่าพายุหิมะที่แอนฟิลด์นู่นนี่นั่นใช่ไหมแต่สุดท้าย
อืม ใช่ใช่
FA ก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าสามารถเล่นได้
การ อืม
แต่พอเห็นสภาพสนามปุ๊บก็เหมือนกับฝนมันตกปล่อยๆตลอดทำให้สนามลื่น
ใช่ครับ ใช่
ทีนี้ก็พอเริ่มสตาร์ทเกมปุ๊บเนี่ย สิ่งสำคัญที่เราดูแล้วเห็นจุด key point สำคัญคือลิเวอร์พูลเล่นไม่เหมือนเดิมเว้ย
จริง
ลิเวอร์พูลปกติเนี่ยมันจะเล่นแบบ pressing ใช้กองหน้ากองกลางกองหลังไล่
อ่า
press กองหลัง
ใช่
แต่เผอิญเหมือนแมนยูทำการบ้านดีหรือเปล่า คือมีจังหวะที่ ลิเวอร์พูลไล่แต่ไล่ไม่จนและแมนยูอ่ะนิ่งขึ้น
นิ่งขึ้น
ค่อยๆแก้ press ค่อยๆเจาะค่อยๆถ่ายบอลคือตั้งแต่มีบูโน่ใช่ไหมที่บูโน่นัดก่อนๆติดโทษแบนแต่พอมานัดนี้
อืม เป็นทดแบน อ่า
ถือว่าเล่นโอเค
เลยโอเค
ใช่ไหม
ก็คือเหมือนต้องบอกก่อนว่าบรูโน่คือเอาจริงแกได้พักถือว่าเป็นผลดีสำหรับนัดนี้ด้วยที่แมนยูโชว์ความดีเพราะให้แกได้พักบ้างแกจะได้มีความสดในการวิ่งในการในเหมือนมีกำลังใจในการเล่นบ้างแล้วหมู่แมนยูแต่ก่อนคือแบบ
อืมอืม อืม อ่า
ก็อย่างที่เห็นนะครับฟอร์มแต่ละคนแต่วันนี้ฟอร์มแต่ละคนก็เด่นมากโดยเฉพาะบูโน่วันนี้บูโน่นี่
อ่า
ไม่เสียบอลอันดับแรกคือเขาไม่เสียบอลง่ายเหมือนแต่ก่อน
อืม อืม
อันดับสองคือเขาแกะ press ได้ดีเนี่ยคือเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราทะลุกลางลิเวอร์พูลเข้าไปได้ครับ
จริงจริงจริง เนื่องจากบูโน่แล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีตัวคอปปี้เมนูกับอูกาเต้เดี๋ยวเราจะพูดถึงนะพอพูดถึงลิเวอร์พูลนิดนึงสตาร์ทเกมมาปุ๊บลิเวอร์พูลก็พยายามบุกแหละแต่ว่ามันมีโอกาสแรกที่แมคคาลิสเตอร์จากที่ซาร่า
ยูเตเต้ บุก ใช่
cross เข้าไปแล้วแมคคาลิสเตอร์
อ่า
volley เต็มๆนะ
วันนี้เต็ม
ใช่ไหม
ต้องชมโอนาน่าครับ
โอ้โห
ช็อตนี้ต้องชมโอนาน่าเลย
คือปกติโอนาน่าก็
ต้อง
ขาตายอยู่แล้วแต่ว่า
อ่า
องค์ลงนะ
โอ้โหลูกนั้นโอ้โหเซฟยากครับลูกนั้น
เออ
จอต้องชมโอนาน่าวันนี้องค์ลงเหมือนกันวันนี้โอนาน่าเล่นได้ดีมากครับ
แล้วกลายเป็นว่าพอโอนาน่าเซฟได้มีความมั่นใจปุ๊บหลังก็สบายใจ
อ่า ใช่
แล้วก็พยายามบิวอัพเกมตัวเองแล้วก็เห็นจุดที่สำคัญคือช่องว่างในแบ็คขวาของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โน
อืม อ่า
คือปกติเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยเป็นแบ็คที่จอมบุกอยู่แล้ว
ใช่
แต่เผอิญว่าปีแบ็คก่อนๆเนี่ยบุกเกมลุกเกมรับดีแต่เกมนี้ เกมรับแม่งไม่ได้เรื่อง
เกมนี้ เทนฟอร์มหลุดค่อนข้างเยอะครับแล้วเป็นเป้าโจมตีให้ดาโลขึ้นแมนยูขึ้นฝั่งทางเทนเจาะทางเทนได้ตลอดทั้งเกมครับ
ถ้าให้เห็น stat ที่เกมที่ผ่านมาแมนยูบุกทางเทนเนี่ยประมาณ 50% นะ
ใช่ครับ
ตรงกลางที่เดียวขวานิดหน่อยแต่ว่าเทรนต์เนี่ยคือเจาะผมกำลังคิดว่าตั้งแต่เทรนต์มีปัญหาหรือเป็นข้อที่แบบถกเถียงกันทั้ง week เลยนะว่าเทรนต์
อ่า
จะต่อสัญญากับลิเวอร์พูลไหมแต่ค่าเหนื่อยเขาประมาณ 300,000 ปอนด์
สามแสน
โอ้ถือว่าเยอะนะหรือถ้าเทรนต์ไม่เอาเทรนต์มีสิทธิ์เลือกก็มีรีมาดริดอาขานรอแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งที่เหมือนข้อกังวลใจเทรนต์มาตลอด
เรอัลมาดริด
week และทำให้ฟอร์มการเล่นในนัดนี้มัน drop ลงไปในเกมรับ
แต่เหมือนถ้าทางเปเรสเห็นเทนนัดนี้อาจจะไม่เอาก็ได้นะครับ
ขนาดไอ้ชันเมียที่มีคนทวิตบอกว่าชันเต็มเป็น
ร้อยคีนร้อยคีนร้อยคีนอ่า
อะไรจริงใช่ไหม ก็กลายเป็นว่าแมนยูมีโอกาสที่เจาะทางเทรนต์แล้วเตือนแล้วนะลูกหนึ่งที่อามัดใช่ไหม
อ่า ใช่ อามัดดาโลคอสไปให้อามัด
โมงโอ้เหลี่ยมแล้วก็ลูกหอยลุนนี่จังๆเลย
มงผิดเหลี่ยม โอ้จังๆเลยลูกนั้น แต่ก็เสียดายฮอยลุนก็ไม่คมด้วยครับไม่งั้นนะอาจจะนำ1-0ก่อน
พูดถึงฮอยลุนนิดนึงช่วงปีนี้ฮอยลุนเป็นยังไงบ้าง
ปีนี้คือฮอยลุนต้องบอกก่อนนะฮอยลุนเป็นกองหน้าที่เป็นคนที่ชงเองจบเองไม่ได้
อืม
ไม่ได้เอาพูดง่ายๆก็ถ้าให้เปรียบเทียบเห็นถึงภาพก็แฮร์รี่เคน
อ่า
เป็นกองหน้าที่ลงไปปั้นเองปั้นเกมเองไม่ได้ฮอยลุนต้องตั้งแต่อตาลันตาแล้วเขาจะเป็นตัวที่เป็นหน้าตัวจบอย่างเดียว
ครับ
ก็วันนี้ก็อย่างที่เห็นครับฮอยลุนวิ่งล้มง่ายลื่นง่ายเก็บบอลไม่ค่อยได้แล้วก็อาจจะเข้าใจว่าสภาพสนามสภาพอากาศ
มันลื่นแหละใช่ไหม
มันลื่นแต่วันนี้น้องแกก็ฟอร์ม drop ลงต่ำกว่ามาตรฐานแล้วกันนะครับ
แต่คนที่เล่นดีและก็สูงกว่ามาตรฐานมากคือไมนูและโอกาเต้
ไมนูอูกาเต้บรูโน่สามกลางครับ
อ่า คือสามกลางเนี่ยกลายเป็นว่าพอ เล่นดีปุ๊บยกระดับเกมได้ปุ๊บลิเวอร์พูล 3ตัวตรงกลางด้อยไปเลยนะ
อ่า ใช่ ได้จริง
อย่างแกเวนแบกเนี้ยแกเวนแบกแม็คคลิสเตอร์แล้วก็เคอร์ติสโตนเนี่ย
เกิร์ติโจ
พอเวลาไปเล่นกับ3กลางแมนยูที่ค่อนข้างเข้าฝักกันเนี่ยเหมือนกับกลางแมนยูจะเหนือกว่านิดๆนะ
ใช่
พอมันเหนือกว่านิดๆเนี่ยเรามาดูสถิติ tackle คือปกติแล้วถ้าเป็นนักเกษมกับเอริกสันจะไม่ค่อย
อืม
tackle แต่ว่าพอมันเป็นไมนูอูกาเต้เนี่ยสามารถตัดเกม
อ่า ใช่ครับ
ของลิเวอร์พูลได้อย่างสองคนเนี่ยก็จะมีสถิติ tackle 4ครั้งเลยนะทั้งคู่
ใช่ครับ
มันเลยทำให้การเบรกเกมการเล่นบอลเร็วการ
อ่า
transition เร็วๆในเกมลิเวอร์พูล drop ลงไปเนาะ
drop ลงไป แล้วมันช่วยนี่ด้วยครับช่วยกองหลังแมนยูด้วยจากที่รั่วๆมาแต่ก่อนกลางสองคนนี้ช่วยได้เยอะครับทั้งไมนูกับเต้
เออ ก็คือสกรีนก่อนที่
สกรีน สกรีนก่อนจะถึงหลัง
ปกติพอเวลาถึงหลังปุ๊บมันก็ไวใช่ไหม
ใช่
มันไวก็ไม่ทัน ส่วนเดลิสวันนี้ก็ได้ไม่ดีเนาะ
เดอริกใช่จังหวะไม่ค่อยดีพลาดสองลูกอาจจะพลาดที่เขาลูกแรกเขาเข้าสกัดโฉงชางไว้หน่อย
ครับ
แล้วก็ลูกสองก็แฮนด์บอลแต่อย่างแต่ก็เข้าใจครับสภาพอากาศ
พอมาครึ่งหลังปุ๊บจานครึ่งหลังเนี่ยกลายเป็นว่าคนที่นำก่อนเป็นใคร
เป็นแมน คนที่ครึ่งหลังคนที่นำก่อนก็ต้องแมนยูสิครับ
เออโอ้
ลิซานโดมาร์ติเนส
คือยังงงอยู่เลยว่าลิซานโดมาร์ติเนสไปอยู่ตำแหน่งที่ได้ประตูได้ยังไงคืออย่างที่บอกว่า
อืม
แมนยูพยายามเจาะในตำแหน่งของเทรนต์เพราะว่าเทรนต์ขึ้นแล้วก็ไม่ลอยไม่ลง
อ่าไม่ลอยลง
พอมันก็โจมตีทางหลังลิซานโดมาร์ติเนสและบูโน่แทงเข้าไปแล้วกลายว่าลิซานโดตะบันด้วยซ้ายโหเรียกว่าคมกบคมกริบเลยนะ
สบาย โอ้ย ยิงเข้าสามเหลี่ยมเลยครับยิงอย่างคม
ก็เลยไม่คิดว่า <laughs> มาร์ติเนสจะยิงแล้วเบเกอร์ก็แสกหน้าไงมันก็เลยกลายว่าแมนยูนำก่อน 1-0 จากนั้นลิเวอร์พูลก็ต้องแก้เกมละ
ใช่ครับ แก้เกม
ก็เอาดุนเยสเอาโจต้า
เอาโจต้าเอาดาร์วินนูเญซกับโจต้าลงครับ
เพราะว่าเหมือนประมาณว่าลิเวอร์พูลต้องพยายาม หามิติในเกมรุกใหม่ๆแหละ
ใช่ครับ
แล้วก็ได้ประตูตีเสมอและประตูขึ้นนำจากโทนี่กัปโปแล้วก็จุดโทษของมูเอซาร่า
โมเรซาร่า
เนาะพูดถึงจุดโทษนิดนึงจุดโทษลูกนั้นดิลิสมัน position กลางแขนมันถือว่าปกติไหม
อ่า ให้เป็นให้จุดโทษได้ครับสำหรับผมมันก็จุดโทษก็ถือว่า ทำถูกต้องแล้วแต่ผม เหมือนกรรมการพรีเมียร์ลีกมันปีนี้มันแบบมันสองมาตรฐานนะครับมันมีจากมันมีเกมที่แมนยูเจอสเปอร์แล้วกานาโชยิงอย่างนี้แล้วก็ไปโดนมือ
อืม อ่ะ อ่ะ อ๋อใช่
ลูกช็อตนั้นก็เหมือนกันแต่ไม่
อ่า
ให้จุดโทษแต่นัดนี้ให้จุดโทษ
อยู่ที่ดุลพินิจใช่ไหม
ผมก็อยากให้จริงๆอยากฝากถึงฟีฟ่าหน่อยครับพรีเมียร์ลีก
อุ๊ย อุ๊ยน่าสนใจ
ช่วยสองมาตรฐานหน่อยครับกับทีมผมนะ
<laughs> แล้วไปอาร์เซนอลนี่ด่าแล้วด่ากรรมการตลอด
เออใช่ครับ
จริงพอได้ประตู 2-1
อืม
ลิเวอร์พูลนำแล้วแต่จุดโมเมนตัมที่เปลี่ยนต้องชมโอรูเบนอมริมนะส่งกานาโชลงมาละ
อืม อ่า แก้เกมส่งอามาโชมา
แก้เกมกานาโชลงมาแล้วก็เอาตัว
เอาไอ้ไมนูออก
แล้วก็เอาบูโน่ไปเล่นตรงกลางเพื่อแบบเก็บบอลให้ได้
อ่าเซตใช่
ทีนี้เนี่ยพอจังหวะนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมกานาโชตัดเข้ามาและอามัดยิงได้
เทนเหมือนเดิมครับ เทรนต์วันนี้เทรนต์นี่
เออ
ไม่ได้เลยครับหลุดตำแหน่งไม่พอจ่ายบอลเสียเปิดขึ้นเกมจากหลังมาหน้าเทรนต์ก็จ่ายบอลเสียวันนี้เทรนต์ก็กลับตำแหน่งก็
อ่า อืม
ไม่ทัน
อืม
ขึ้นนั่นนะครับก็คือแล้วแมนยูก็ย้ำนะ ทางซ้ายกานาโช
อืม
ลูกนั้นก็โอ้ จ่ายคอสตบเข้าไปแล้วอามัดก็ยิงสวยครับลูกนั้น
เอออามายิง first time ปึ้งเข้าไปเป็นจังหวะเดียวแล้วก็กลายเป็นว่าเสมอที่ 2-2
ใช่ ก็ เฮลั่นเลยครับจังหวะนั้น
เออโหนะคือไม่คิด
อามัดอีกแล้ว
เราไม่คิดว่าแมนยูที่แบบอารมณ์ประมาณเนี้ยจะสามารถมีโมเมนตัมในการแบบกลับมาได้ซึ่งพอนัดเนี้ยมันยิง
อ่า ใช่ครับ
2-2 ได้ปุ๊บโหลิเวอร์พูลเริ่มแบบเฮ้ยแมนยูแม่งเอาว่ะใช่ไหมพอเอาปุ๊บมันก็มีหลายๆจังหวะ
เอาละ ครับ มันมาก
และลิเวอร์พูลก็พยายามไม่ใช่ว่าไม่พยายามนะ
ท้ายเกม ใช่
โจต้ายิงตูมตามตูมตามติด
มีลูกนั้นผมเสียวมากลูกฟันไดมงจอจอโอนาน่าอีกแล้ว
เออเออเออ เออก็ต้องโชว์โอนาน่าคือวันนี้โอนาน่านึกร่างเลเกอาร์หรือเปล่าคือมีการแบบ
ใช่
shot stopper ปกติโอนา
เออ shot stopper
น่าจะขาตายเว้ยแต่นัดนี้
ใช่ขาตายแล้ว
โอนาน่าแบบปึ๊บมือไม้แม่งออกแล้วแบบยืน position ดีอ่ะ
ลูกฟันไดมงจอจอไม่ถึง5 หลา
อืม
ดีครับไม่เข้า
สุดยอดสุดยอดแล้วมันมีจังหวะสุดท้ายใช่ไหมมาไม่ใช่
ไม้ตาย เซิร์กเซ่
จังหวะนั้นยังไงทำไมคือมันเป็นจังหวะ counter attack เนาะแล้วลิเวอร์พูลพลาดและแมนยูได้จากเซิร์กเซ
อืม อ่า เซิร์กเซ่
ใช่ไหมแล้ว cut back เข้ามา
เป็นแฮร์รี่แม็กควายสิครับโอ้โห
โอ้โห
ลูกนั้น
เออลูกนั้นนี่คือแบบแต่จริงๆเซิร์กเซให้อ่ะถูกแล้วเพราะว่ามัน
เฮแล้วลูกนั้น ถูกแล้วใจกว้างแล้ว
cut back กลับมาใช่ไหมอืม
ใช่ครับเอาชัวร์แล้วคือเซิร์กเซ่เอาชัวร์แล้วแต่ดันเป็นแม็กควาย
อืม อืม
มันไม่เป็นกานาโชกานาโชอยู่ข้างหลังโอ้โห
อ่าอ่าอ่า
แต่ก็เข้าใจครับกองหลังยิงแต่ก็ เสียดายไหมเสียดายครับแต่ก็ดีใจแล้วครับวันนี้ถึงแม้จะเอาจริงครับถึงแม้วันนี้แมนยูแพ้ผมก็ดูบอลสนุกครับวันนี้เขาแมนยูเล่นดีจริงๆครับ
อ่า อืม อืมเพราะว่าแม็กควายเนี่ยคือต้องก็เซิร์กเซอาจจะแบบให้บอลกระดอนกระดอนนิดๆใช่ไหมทำให้ลักษณะมันลื่นด้วย
อ่า สนามมันลื่น
มันก็ทำให้แบบ การวางเท้าของแม็กควายอาจจะทำได้ยากในการยิงแบบ
ครับใช่
first time อย่างนั้น
แล้วบวกกับเขาเป็นกองหลังด้วยครับ
เอ อไม่ได้ซ้อมยิงมาหรือต้องไปซ้อมยิงนะไม่งั้นเดี๋ยวแม็กควายมีโอกาส
ไม่พร้อมยิง ใช่ ใช่
อีกทีก็น่าจะต้องทำให้ได้
ไอ้ถ้าเป็นเปลี่ยนเป็นลิซานโดน่าจะเข้านะครับ
เออจริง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 ทีนี้ก็มาดูว่าเฮ้ยหลังจากเนี้ยโมเมนตัมแมนยู คิดว่าจะกลับมาไหม
ผมว่า
หลังจากที่แพ้รัวๆมาเนี่ย
นัดหน้า fixture นัดหน้าเจอเซาแธมป์ตันในบ้านผมว่ายังไงก็ต้อง3แต้มครับน่าจะต้อง3แต้มให้ได้แต่ผมว่ามันคงคือมันชินแล้วครับมันเป็น
อืม
loop ของแมนยูก็เด็กกี่ทุกคนก็ต้องชินครับก็คิดโมเมนตัมกลับมาได้ก็จริงแต่มันกลับมาไม่นัดสองนัดก็ไปเหมือนเดิมครับ
โอ้นี่แฟนผีพูดเองนะว่าเราต้องชินนะฮะจริงๆผมก็มองว่าถ้าสมมติไอ้มันมีบูโน่พูดเขาบอกว่าหรือโอมาริมก็พูดก็บอกว่าถ้าสมมติว่า
โอ้ย อ่า เล่นได้เหมือนนัดนี้
เออเล่นให้เหมือนนัดเนี้ย
ทำไมเราถึงจะเล่นไม่ได้ทุกนัด
ใช่คือมันเป็นเหมือน
แต่ก็
winning mentality ว่าเฮ้ยสู้สู้สู้แล้วพยายามเอาคืนใช่ไหมไม่ใช่แบบพอเวลาเสียบอลปุ๊บแล้วก็ปล่อย
อ่า อ่า อ่า
แม่งอย่างนัดที่เจอนิวคาสเซิลเนี่ยไม่ไล่ไม่ตาม
โอ้โห
อะไรอย่างเงี้ยคือทำไมไม่เล่นทุกนัดเพราะไม่งั้นอ่ะถ้าเล่นแบบนี้ทุกนัดอ่ะมันไม่มีคำว่าอันดับแบบ เป็นจ่าฝูงแดนใต้หรอกมันต้องแบบดีกว่านี้ถูกไหม
อ่า ใช่ครับ ก็ตอนนี้แฟนขอแบบทำอย่างนี้ขอนัดขอตอนนี้ขอดูเป็นเกมต่อเกมครับตอนนี้ก็
ผมว่าเซาแธมป์ตันน่าจะได้แหละ
ได้แต่ต้องสามแต้ม สามแต้มแล้วขอแบบสกอร์สูงด้วยเพราะว่าขอเรียกความมั่นใจอีกสักนัด
อ๋อ นี่เขาเรียกยิงไป5ล่ะทีมอะไรนะที่เจอเซาแธมป์ตันนะแล้ว
อืม สเปอร์สเปอร์สเปอร์
โอ้โหแล้วทีมอื่นก็ยิงไปคือเบรนท์ฟอร์ดเอโบโมก็ซัดไปตั้ง 5-0 ใช่ไหม
อ่า เบรนท์ฟอร์ดด้วยเบรนท์ฟอร์ด
เพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยถ้าสมมุติว่ารักษาโมเมนตัมแบบนี้ได้นะเซาแธมป์ตันอาจจะ
อืม ใช่ครับ
เรียกศรัทธาในเกมรุกกลับมายิงระเบิดระเบ้อเหมือนเดิมได้
อ่า ครับ
ข้ามมาฝั่งลิเวอร์พูลนิดนึงคือลิเวอร์พูลเนี่ยหลังจากเนี้ยแล้วก็จะไปเจอเกมคาราบาวคัพ รอบรองนะ
อ่า
แล้วก็จะไปเจอทีมอีกเหลือๆต่อไปเนี่ยคือปกติถ้าเสียสถิตินิดนึงเนี่ยแต่ไม่ได้หมายความว่าลิเวอร์พูลจะมีปัญหาเพราะว่ายังนำที่2อาร์เซนอลอยู่6คะแนน
ครับ
ก็คือตอนนี้มี46คะแนนเพราะว่าถ้าลิเวอร์พูลสามารถรักษาฟอร์มคือลิเวอร์พูลไม่ได้เล่นแย่แต่ว่าแมนยูเล่นดี
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลก็ยังมีโอกาสที่จะเก็บ
อ่า อ่าเก็บแต้มไปเรื่อย
แต้มไปได้เรื่อยๆ แล้วมันยังมีเกมตกค้างอยู่ในมือไกล
ใช่มีมืออีกหนึ่งนัดที่นัดเอเวอร์ตันที่เลื่อนครับ
ก็คือนัดเจอ อาจจะเล่นแต่ต้องดูแหละว่าถ้าลิเวอร์พูลผ่านคาราบาวคัพไปได้ปุ๊บเนี่ย
อืม
เกมมันเริ่มมีชุกแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีตัวเจ็บไหมถ้าไม่มีตัวเจ็บก็สบายไปแต่ถ้ามีตัวเจ็บปุ๊บอันนี้สล็อตต้องมาคิดแล้วว่า
อ่า ใช่ โดยเฉพาะฟันไดครับอืมอย่าเจ็บถ้าเจ็บลิเวอร์พูลน่าจะเป๋ครับ
จริงไหม
จริง
คือเพราะว่ากองหลังลิเวอร์พูลตอนนี้ก็นอกจากโคเต้ฟันไดก็จะไม่เห็นตัวที่แบบสามารถที่จะมาแทนได้
อ่า แบบแทนได้เลย
ใช่ไหม ก็ต้องแล้วต้องดูอีกอันนึงว่าเทรนต์ จากที่สล็อตเนี่ยสล็อตเขาเอาปกป้องนะว่าเฮ้ยเทรนต์เนี่ยมันไม่ใช่ว่าคุณเล่นแย่นัดเดียวแล้วคุณแบบด่าแบบขนาดนั้นคือนัดเล่นดีๆแม่งก็มีแต่แค่วันนั้นนี้
อืม อ่า ใช่ เหมือน
มันไม่ได้
สัมภาษณ์สล็อตเขาแบบ ยกย่องเทรนต์มากเลยนะครับเขาบอกว่าเทรนต์เนี่ยคือถ้าเขาเหมือนจัด
อืม
UCL นักเตะเก่งแบ็คขวาเก่งที่สุดตลอดกาล UCL
อืม
เลือกเทรนต์
อืม
แล้วก็ลิเวอร์พูลเก่งแบ็คขวาลิเวอร์พูลเก่งที่สุดตลอดกาลก็เลือกบอกว่าเทรนต์เนี่ยมันเหมือนืเขาก็
อ ม
support เทรนต์เต็มที่แต่อยู่ที่เทรนต์นะครับน้องเขา เอายังไง
น้องเขาจะเขาเรียกว่าใจฟูแล้วก็กลับมาช่วยทีมแล้วก็มีสมาธิในเกมกลับเหมือนเดิมไหมแล้วเรามาดูนัดหน้ากันว่าทั้งแมนยูและลิเวอร์พูลโมเมนตัมจะเป็นยังไง
อ่า อ่า ใช่ อ่าครับ ครับ
วันนี้ถ้าคุณชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และไม่พลาดสาระดีๆแล้วเจอน้องกายกดใส่ใจวาร์ปนิดนึงนี่นะ
ครับ ได้ครับ
โอเคถ้าใครชอบน้องกายให้มาใหม่ก็
ครับ ขอบคุณมากครับ
inbox เข้ามาหรือว่าคอมเมนต์เข้ามานะครับโอเคสวัสดีครับวันนี้
โอเคครับ สวัสดีครับ